สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่คิดจะเป็นคนแบบนี้คนฟ้องโอเด็ตหลังโพสต์แฉไฮโซปอเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อนางแบบชื่อดังโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินได้โพสต์ข้อความลงในโซเชียลระบุว่าก็ว่าจะไม่แล้วนะแต่ที่ฟังแม่แตงโมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วผู้ชายตัวปอปากับแฟนเก่าเราตอแหลทั้งบ้านต่อมาก็ได้โพสต์ข้อความอีกว่าพี่ๆนักข่าวบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ฟ้องมาจ้าเราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่าใครปลอทนายพี่พร้อมค่ะทำให้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายหลังจากนั้นโอเด็ตก็ได้ออกมาเปิดใจถูกทนายแม่แตงโมข่มขู่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายกว่าสามร้อยล้านบาทแต่ทางด้านทนายเดชาทนายของแม่แตงโมได้ออกมาโต้ข่าวดังกล่าวว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดโพสต์ระบุข้อความว่าคือเง้ตอนที่โอเด็ตโพสต์ว่าตอแหลทั้งบ้านแล้วนางบอกโดนขู่ฟ้องน่ะตอนนั้นนางหมายถึงคุณแม่ของอีกคนเด้อไม่ใช่คุณแม่แตงโมนางเลยบอกผ่านรายการเผ็ดมันช่องแปดว่าแม่คนนั้นส่งโนติสมานั้นแหละนางเลยบอกฟ้องเลยค่ะหนูเกียมทนายแล้วแม่มีเงินก็ฟ้องมาแต่คุณแม่โมอาจจะเข้าใจผิดว่าโอเด็ตด่าแม่ว่าตอแหลมั้งแม่เลยขู่ฟ้องสามร้อยล้านโดยให้ทนายเดชาจัดการโอเด็ตนางก็งงไงคุณแม่โมฟ้องหนูทำไมคะเลยฝากถึงทนายเดชาผ่านรายการพี่อั๋นภูวนาถว่าช่วยโทรมาเคลียร์กับหนูด้วยค่ะแต่ถ้าแม่จะฟ้องจริง so if she want to fight with me หนูก็บอกว่าหนูพร้อมไงคะคุณแม่ขาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ